ทำไมมันหนาวอย่างนี้ สวัสดี สวัสดีพี่น้องทุกคน พบกับแม่หมอในตอนเช้าๆ นะคะ หนาวมากเลยค่ะ สวัสดีวันหวยออกด้วยค่ะ ได้ตัวไหนคะ วันนี้เอาไหมคะ วันนี้มีแม่หมอมีเลขดีเลขดังมาบอก จะเอาไหมคะ ฝนตกทั้งคืน นอนทั้งคืนแทบไม่ได้ฝันเลย มาฝันเอาตอนสว่างค่ะ ฝันเห็นอำมาลาด้วยนะคะเมื่อคืน ฝันว่านางอ่ะ ไปกอดผู้ชาย มีผู้ชายคนหนึ่ง นางก็ตามไปกอด เขายืนอยู่ที่ไหน นางก็ไปยืนกอดเขาอยู่นั่นแหละ แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจ หันหลังให้ แต่นางก็ไปยืนกอดเขา แล้วก็ฝันว่านางไปเอามะม่วง แล้วก็แค่นั้น ฝันเห็นแค่ว่านางน่ะไปยืนกอดเขา แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจ ทีนี้จะมาบอกหวยวันนี้นะคะ ฝันว่าไปขโมยเอาปลาเขา อยู่ในเบ็ด ปลาอยู่ในเบ็ดเขาน่ะ เขาเอาไปใส่เบ็ดไว้นะพี่น้อง แล้วมันถืกเบ็ดเขาแล้วไปจีไปลักเอาค่ะ กำเอาเลยค่ะ แต่ปลาตัวใหญ่นะคะ ปลาตัวไม่ใหญ่นี่จะเป็น 014181 นะคะ แต่ถ้าตัวใหญ่ก็ 3070 เห็นแต่หางมัน ไอ้ปลาตัวใหญ่อะ แต่ว่ามันมีน้ำอะนะพี่น้อง น้ำว่าเป็นไฮ่นา แต่ว่ามันเป็นบุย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 ขึ้นมาแบบเนี้ย มันอาจสิเป็น 10 50 90 ก็ได้เด้อ 10 50 90 30 70 01 41 81 นะคะ วันนี้ฝันก่อนจะตื่นนี่แหละค่ะ จะว่าฝันกลางวันก็ว่าได้ เพราะว่าตอนกลางคืน ฝันไม่ค่อยจำ ฝันตอนกลางคืนนี่รู้สึกว่าจะเห็นเป็นเด็กนี่แหละ ก็จะมีหนึ่งนี่แหละ ฝันเห็นเด็กน้อย แล้วก็พอดีเลยนี่ค่ะ หมกปลาค่ะ อย่าลืมนะคะ เลขปลาเด้อ พี่น้องเอ๋ย ลองเสี่ยงดูนะคะ ถูกบ่ถูกก็อย่าว่าแม่หมอเด้อค่ะ แม่หมอหนาวค่ะ แม่หมอฝันจำนี่อหลี หนาวแฮงพี่น้องเอ๋ย ฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืน ตกก็แต่บ่แฮงดอก พัดลมน้ำหนาวมานี่ อ้าย คันทีนี้ คันเอกอัครราชทูตแฮงแฮง ขี้กากนะคะ ปลา เออ ออกมาก็ออกมาสิคะ ฉันรออยู่ ฉันมีอยู่ดอกเงินจ่ายนั่น เออ ฉันรอแต่ปลาคุณนั่นแหละเอามาให้ จน 9 โมงแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าค่ะ มีแต่นอน มันเย็น อากาศมันหนาว ขี้คร้านลุก ลุกมาก็บ่มีเวียกมีงานเฮ็ด โอ้ย ว่าบ่เปลี่ยนเจียวลาแล้วก็ยังเป็นห่วง ทำไมฉันต้องฝันแบบนี้ด้วย
อ๋อ ตกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
ทันแหมยังแล้วอยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ เขาใบเกลือไปถ่า ลงตอด ลงอันโป่งก่อนนี่
บ่เลี้ยว
ปลายังค่ะ
อันปลาบ่แม่นปลาที่แม่เขาดับมาให้ในตู้บ่
ใหญ่ใบเขาดับมาให้หอยอยู่ เออ โอ้ย
มันไหล มันตก มันนี่มันไหลครับ มันจะบักหอยเลย
คัน เมื่อวานนี่ก็ไปงานแต่ง งานแต่งแล้วก็ขึ้นไปปักช่องใส่น้ำมัน แล้วก็ลงมาตอนบ่าย 3 บ่ายโมงเอาเลย ลงมาหาใครรู้ไหมคะ ลงไปหาเจ๊อำมาลาค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปหรอกค่ะ ลงไปอยู่เป็นเพื่อนนาง แล้วก็เลยฝัน อยู่เป็นเพื่อนนางแล้วก็นอนกับนางนะคะ เมื่อคืน แล้วก็มาเมื่อเช้า 6 โมงเช้า แล้วก็เข้าบ่อนนอน ฝันต่อค่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านนางน่ะ ฝันเห็นแต่เด็กน้อย เล่นกัน แล้วกลับมาบ้านแล้วฝันว่า นางน่ะนำกอดเขาอยู่ นำกอดผู้ชายคนหนึ่ง เข้าไปยืนอยู่สิได้กะไปกอดเขาอยู่ เพราะว่า เอ้า คือเป็นอันนั้น นางบอกนางไม่เป็นอะไรค่ะ นางแค่อยากมีเพื่อน เอา ก็ไม่ได้คิดอะไร แค่อยากมีเพื่อน เอา <laughs> อีบ้า สละเงิด สละเงิดหัวแตกตาย นี่ก็วันที่ 2 แล้ว งานบุญก็สิฮอดแล้ว อย่าลืมนะคะ หวยที่บอกอ่ะ บอกไปแล้วนะคะ ฉันบอกตอน 9 โมงนะคะ อย่าว่าฉันบอกช้านะคะ กว่าหวยจะออกก็บ่ายนะคะ 3 โมง 4 โมงแล้วค่ะ บอกแล้วก็เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อค่ะ ฉันสิบ่ซื้อดอก ย่านอันผู้ซื้อบ่ถืก ดิฉันสิบ่ซื้อนำนะคะ 014181 กะทวนกลับเอานะคะ 3070 แล้วก็ 105090 กันนะคะ อย่าลืม ผู้ละ 10 20 บาท เขาได้แก่ได้ถอน ฝันว่าไปขโมยเอาปลาเขาเด้อพี่น้องเอ้ย หนักนะคะ เน้นๆ นะคะ 01.181 เน้นๆ ยามใดสิได้กิน หมกปลาข่อน ยามใดสิได้กิน โอ้ ปวดหัวตื่นมาก็ได้ คนก็ว่าไปดูนางด้วย เป็นห่วงนาง เจสีก็เลยนอนนำนางเมื่อคืน ก็มาเมื่อเช้า ความเป็นห่วงหมู่น่ะเป็นห่วงนะคะ แต่บางเทื่อคำเว้าที่เฮาเว้าไป มันก็ไม่เข้าหูนาง นางบอกว่าอย่างนั้นนะ เวลาหมู่พวกเว้านี่ ได้ยิน นางว่า แต่ว่ามันเออเหลอ คือมันบ่เข้าหูแค่นั้น โดนของเขาบ่ เมื่อยค่ะ บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใด ไปปอบนางเลย อีซีนี่ไปเป็นคนไห้ให้ฟัง โอ้ย แต่นางไม่ได้มีน้ำหูน้ำตา แต่อีคนไปปอบนี่ร้องไห้ หนักอยู่ค่ะ ยอมรับว่าหนักอยู่ ดิ้นรนบนหนทางสู้ ท่วมปากพูดมากไม่ได้ ก็ร้องไว้ เพื่อนก็ร้อง จากว่าละยังมันเจ็บคอ ร้องเพลงอะไร ร้องเพลงไม่จบสักเพลง เอาเป็นว่ามาบอกเลขซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ เลขหมกปลาเนี่ยนะคะ 014181 3070 และกันไว้ด้วยนะคะ 10 50 90 เด้อค่ะ 10 50 90 เนี่ยบ่ต้องกลับ บ่ออกแน่นอน 05 ออกแต่ 50 แต่ 09 บ่แน่นะคะ กลับไปก็ดีนะคะ หากสิว่าสิหลายโพดบอก แต่เน้นๆ นะคะ 014181 3070 อันนี้คือ อีซี่คอนเฟิร์ม <laughs> เป่าหมกปลาอยู่นี่แหละพี่น้องอะ จังใดกะขอให้โชคมันๆ นะคะ วันหวยออกวันที่เราคอยมาถึงแล้ว หลายผู้หลายคนผู้ที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กะ ขอให้โดนๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ เจศรีก็บอกซ้ำนี่แหละค่ะ ฝันขอนสิแจ้งนี่แหละพี่น้องค่ะ เป็นว่าติดตามคลิปหน้าค่ะ คันผู้ใดถืกก็อย่าลืมเจศรีด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ รอกินหมกปลานำกันค่ะ